สวัสดีครับพี่แป้งตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
พันขนค่ะ
พันขนใช่ไหมครับวันนี้พี่แป้งมีลูกมือไหมครับ
มีลูกมือเยอะมาก
เยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่
มีใครบ้างครับ
รู้ได้ไหม
มาจากไหนกันครับลูกมือ พี่แป้งเป็นหัวหน้าคุมงานใช่ไหมครับวันนี้ นี่นะครับพี่แป้งเป็นพนักงานช่างฝ่ายขนของเรา วันนี้มีลูกมือมาเยอะมากครับ แดนเปิดตัวครับ ลูกมือ <laughs> ลูกมือช่างทำผมพี่แป้งครับ
แนวหน้านะเนี่ย
โอ้โหแต่ละคน
แนวหน้า
ครับแนวหน้าเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ กำลังพันกันแบบ ขมักเขม้นกันเลยครับ
เหมือนมืออาชีพเลยนะ
โอ้เหมือนมืออาชีพนะครับ professional
เหมือนมืออาชีพเลยนะ
มืออาชีพเลย นี่นะครับ โอ้ระดับพระเอกนางเอกเลยนะครับเนี่ย
บอกว่าการละ10 บาท
การละ10 บาท
รับจ้างเลย
การละ10 บาทจริงไหมครับ
เราจะได้ไหม
แค่เดียวก็ได้10 เสียงได้
นี่ครับ โอ้ได้แล้วได้แล้วครับอันนี้ นี่นะครับโอ้ถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้ขออนุญาต
ออกจากนี้ก็จะไปพันสี นกกระจอกเทศสีขาว
สีขาวตัวนะครับ
นะ
ป้า นี่นะครับเป็นกิจกรรมเวลาว่างนะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ใช่
โอ้ my god
โอ้ my god เลยนะครับนางเอกแก้ว นี่นะครับอุ๊ยโดนกันแล้วโดนกันแล้ว อันนี้ทำยากไหมครับ ต้องใช้ประสบการณ์ใช่ไหมครับ โอ้ต้องค่อยๆพัน
ของเพิ่งมาถึงนะครับจากประเทศจีน
ปลา made in China เลยนะครับ จากประเทศจีนเลยเพิ่งมาถึงวันนี้สดๆร้อนๆครับ
ก็รีบทำเลยนะครับ
รีบทำเลย
กลัวไม่ทันงาน
นี่ครับผม เยอะมากครับ เต็มเต็มเต็มห้องเลยครับ นี่ครับผม
ตอนนี้ยังเข้ามาไม่เข้ามานะพระเอกเตอร์พระเอกนุกเกอร์พระเอก
ใช่ไหมครับ
สลัน นะครับ
นี่ครับ ตอนนี้ก็คือมาบางส่วนนะครับ
ก็ถ้าใครทำก็จะรู้เลยแหละว่า ความสวยความงามก็อยู่ที่นั่นเลย
ใช่ไหมครับ
ก็เหมือนใครเนี่ยป้าปอกคือจังป้าปอกคือดีแท้ไหม
ปลา
ตัวอันคิงก็จะบางห้างหน่อยหน่อยเนาะ ลองซองอยู่ละเอียดละเอียดเลย น้อย ดูที่
นี่ครับแม่น้อย
เนี่ยมัน
คือแบบคนทำช่วยกันนะครับ
มันแล้วคุณเอาแต่อันงามๆมาโชว์เนาะ
ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว
แม่ที่นี่เนาะ เสียงไว้กันแล้วบ้านชุบมองงาม
มันทำเสียงไว้
เสียงไว้แล้ว นี่ครับ อันนี้ทำใกล้ๆก็คือทำยากไหมครับเนี่ย ไม่ยากใช่ไหมครับ
ให้เห็นแค่นี้พอ
โอเห็นแค่นี้
แล้วก็กิ้วกิ้วกิ้วเลย
หมุนกิ้วๆเลยนะครับผมนี่นะครับ
เอามองเขาเจ้ามาว่ามาซอบ้านเนาะ
นี่นะครับผม
เขาเจ้าขาขาย
อันนี้ทำง่ายๆใช่ไหมครับพี่แป้ง
ทำง่ายๆไม่ยากเลย
ง่ายๆไม่ยาก ไม่ยากเลย แต่ก็คือมันยากตรงที่มันมีจำนวนเยอะใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ก็เป็น challenge เรามาก แต่ก็คือเหมือนอันนี้เป็นไม่ใช่ขนจริงใช่ไหมครับ
เพื่อนว่า
ไม่ใช่
ปีนึงได้กินเลย
ว้าว
การอนุรักษ์สัตว์โลก
เป็นการรักสัตว์นะครับ
เป็นการอนุรักษ์สัตว์โลกค่ะโดยการไม่ใช้ของแท้ เลียนแบบเอาก็ได้
เราไม่อนุรักษ์พลาสติกหรอครับ
อะไรนะคะ
พลาสติก ไม่รักโลก
มัน10 มัด
นี่นะครับอันนี้นางเอกแก้วกับพี่การ์ตูนนะครับ คือตั้งใจทำมาก
สวยมาก
ต้องใช้สมาธิโฟกัสโอ้สวยเหมือนคนทำเลย <laughs> ใช่ไหมครับพี่แป้ง ก็คือถ้าเราสวยงานเราก็ออกมาดีใช่ไหมครับโอ้คือต้องแบบละเอียดขนาดนี้เลยปาดค่อยๆพัน อันนี้มืออาชีพมากก็คือแบบแป๊บเดียวเสร็จ ค่อยๆหมุนเอา นี่ครับ เดี๋ยวดูงานใกล้ๆกัน อันนี้นะครับ งานเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็คือแบบเริ่มแล้วเริ่มกันแล้ว อุ้ยสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม <laughs> อร่อยไหมครับเนี่ยอันนี้ก็
เป็นพันนะพี่
มีกำลังใจด้วย
ไม่
ตอบนะกินตับนะ
พี่อังกอร์จะกินตับน้องเหรอครับ
ถามไม่ตอบนะนายจะกินตับเลย นี่ดินกินอะไรคะ
บอกว่า
น้องจะกลัวครับ
เฮ้ยบันย้ำจังเลย
เห็นบอกมันเนี่ย
นะอัง
ลงมือ
เยอะมากโอ้ปาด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 โอ้
กันละ10 บาทเลย
การละ10 บาทใช่ไหมครับก็คือขนยาวมาก
อันศูนย์เนี่ยมันเราไปบ่บอกแต่มันบอกไปมันจะไม่ได้ไป มันรู้เลยอ่ะ
นี่นะครับผม
แต่พ่อหนูจะลาบอพ่อก็จะว่าสินะมันเลยบอกพอเลย
นี่นะครับก็นี่ครับคือเราทำก็เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าทุกคนช่วยกัน ถ้าพี่แป้งทำคนเดียวก็จะใช้เวลานานใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าทำคนเดียวนี่ประมาณกี่วันครับ วันเดียว <laughs> วันเดียวตั้งใจได้ไหมครับ หรือ2 วัน หรือ3
ไม่สองก็สาม
2 ถึง 3 วันนะครับ
ทำเป็น
ถ้าทำคนเดียว นี่นะครับ
สวยมากด้วยค่ะ
สวยมาก
ตัวนี้สวยแต่นั้นตัวนั้นต้องบีบเข้านะลูก
ต้องทำสวยๆนะครับ
มันปุ้ง
เดี๋ยวเขาจะถามหาว่าใครทำนะครับ
มัน ปุ้งมันปุ้ง
มันปุ้ง ปุ้งแปลว่าอะไรครับ
มันปุ้งแปลว่ามันเป็นอึ่งลึง
อึงลือ
แปลว่า
มันปวดว่า
พ่อ แปลว่าคุณพ่อค่ะ
บูลลี่มาก
เร็วมากเร็วมาก
บูลลี่มาก
ขายแต่เร็วจังไรหรือเปล่า
ทำไมต้องชอบแกล้งพ่อด้วยครับ
สัตว์ไป
วันนั้นก็แกล้งพ่ออะไรเป็นมนุษย์หินหรือเปล่ามนุษย์หินฟิสโต
มันจะมีความสุขเวลาแกล้งพ่อน่ะ
ก็รู้เรื่องสีเกียวหัวไว้ๆแบบ เรื่องสั่น
แต่ตัวการ์ตูนที่ว่านั่งอยู่เก้าอี้นะ
มนุษย์หิน
อันนั้นเนี่ย
ฟินสโตน
นี่การ์ตูน
เออ
มนุษย์กูหิน
นี่นะครับผมต้นกำเนิดนะครับ ผู้คิดค้นการแกล้งพ่อ
ใช่
อยากจะบอกความจริงก็คือพอโซดามาให้แก้วดูก่อน
อ๋อ
หยุด
แสดงว่าร่วมมือกันเป็นกระบวนการเลย
ไปบอกความจริงด้วยนะคะว่าความจริงถูกเปิดเผยแล้ววันนี้
โอ้เปิดเผยแล้ว
โอเคค่ะ
นี่นะครับ
สวยไหมคะอันนี้คือ
โอ้สวยสวยมากครับป้าดมืออาชีพมาก อันนี้ก็คือแบบพันเนียนมากขออนุญาตดูไกลๆนะครับป้า
แต่ว่าของพ่อทำไมมันไม่มีอะไร
ด ป้าดนี่นะครับผมป้าดที่อังกอร์ของเราพันสวยมาก เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจผ่านไหมครับแบบนี้ มืออาชีพไหมครับ
บ่จ้าตี
ป้าดโอ้
ผ่านจริงยังมีผู้เห็นจอย
นี่นะครับผม ต้องผ่านใช่ไหมครับ ต้องมีผู้นำช่วย
ต้องผ่านอย่างเดียว
โอ้อันนี้นะครับ ตอนทำใกล้ๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมคือแบบตั้งใจกันทำมากครับฟ้านี่ครับของพ่อบีนี่ก็เสร็จแล้วไปอีกอันนะครับผมโอ้นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศที่ทุกคนแบบตั้งใจทำกัน
ตั้งใจทำรีบเร่งมากเลย
รีบเร่งครับกลัวไม่ทันงานครับผมนะครับ
ก็จะไปอีกประมาณสัก7,000 ก้าน
อีก7,000นะครับ นี่คือหน้านาง
อันนี้ไปสีขาว3,000นั่นนี่
ฟ้า
เดี๋ยวจะได้ไปสีขาวก่อน
อันนี้คือ reaction โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้รอติดตามกันใหม่นะครับว่าพ่อวีนะครับ ช่องพ่อวีของเราจะมีอะไรอะไรสนุกมาให้ดูกันอีกนะครับ